สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แต่ใครจะคิดว่าหลงเหนียนปิงจู่ๆก็มีพลังการต่อสู้ที่ไม่ด้อยไปกว่าราชาแห่งเทพเจ้าและด้วยพลังแห่งน้ำแข็งและไฟแหล่งเดียวกันเขาจึงหลอมรวมมีดทำครัวเจ็ดเล่มเป็นหนึ่งเดียวแสดงให้เห็นถึงท่าทางของสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำที่เปลี่ยนจากเฉยๆเป็นใช้งานด้วยความช่วยเหลือของหน้ากากฟ้าด้วยพลังของธนูเทพปีศาจเขาโจมตีใส่เล่ยเซียง ในขณะนี้ดูเหมือนว่าพลังของเทียนเหินและเหนียนปิงได้โจมตีเล่ยเซียงสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจนน่าประหลาดใจในขณะนี้รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลงเหนียนปิงเขาคิดกับตัวเองแม้ว่าข้าจะเป็นพ่อครัวแต่อย่าลืมว่าข้ามีตำแหน่งพ่อครัวชื่อว่าพ่อครัวเวทมนต์น้ำแข็งและไฟ ก่อนอื่นข้าเป็นจอมเวทและข้าก็เป็นจอมเวทระดับสูงสุดและข้าก็เป็นพ่อครัวด้วย เหตุผลที่ถังซานกล้าปล่อยให้หลงเหนียนปิงไปคนเดียวนั้นง่ายมากเพราะในแง่ของพลังการต่อสู้ส่วนบุคคล ในอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวทั้งหมดนอกจากถังซานแล้วหลงเหนียนปิงเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด หากเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างยังคงอยู่เขาแทบจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้แต่เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างได้อุทิศชีวิตของเขาเพื่ออาณาจักรแห่งพระเจ้าแล้วหลังจากที่หลงเหนียนปิงเข้าร่วมคณะกรรมการอาณาจักรพระเจ้าเนื่องจากการสนับสนุนของศูนย์กลางเขตแดนอาณาจักรพระเจ้าและการสะสมมาหลายปีการฝึกฝนของเขาได้รับการพัฒนาให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นและถึงจุดสูงสุดแล้วจนกระทั่งถึงเวลานี้หลงเหนียนปิงก็ระเบิดพลังทั้งหมดที่มีในกรณีที่เร่ยเซียงประมาทไม่ได้ปล่อยชุดเกราะต่อสู้เทพพิโรธตราบใดที่การเคลื่อนไหวของทักษะเวทมนต์ปลูกเจ็ดแสงของมีดเจ็ดเล่มนี้โจมตีบนเล่ยเซียงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะได้อย่างสมบูรณ์แต่เขาก็ต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนมันจะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาอ่อนลงอย่างมากนี่คือมาตรการการตอบโต้ที่แท้จริง แต่ในขณะนี้เสียงที่ไพเราะดังขึ้นเมื่อเสียงกู่ฉินดังขึ้น แกนเหินและเร่ยเสียงรู้สึกสดชื่นในเวลาเดียวกัน และทั้งคู่รู้สึกว่าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นในทันที แต่ทว่าหลงเหนียนปิงรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ารัศมีของเขาได้รับผลกระทบ จากพระฉินเย่หยินซืองั้นเหรอ เหตุผลที่หลงเหนียนปิงสามารถยิงธนูเทพปีศาจได้ถูกต้องและทำให้การตื่นขึ้นของทักษะปลูกเจ็ดแสงของมีดเจ็ดเล่มปรากฏในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด แน่นอนว่าแยกไม่ออกจากการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวเหยวเฮาที่ควบคุมฝูงชน แต่ในทางเดียวกันก็ยังมีราชาแห่งเทพเจ้าที่เก่งในการควบคุมฝูงชนในอาณาจักรแห่งเทพเจ้าทั้งหก นี่คือบทเพลงภูเขาและสายน้ำไหล สิ่งนี้ถ่วงเวลาให้กับเร่ยเซียงในทันที ในระดับของพวกเขาใครบ้างที่ไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้มากมายเร่ยเซียงมีปฏิกิริยาทันทีเร่ยเซียงยกมือขึ้นในเวลาเดียวกัน และแสงสีทองก็ระเบิดออกมา และชุดเกราะเทพพิโรธที่เป็นสิ่งประดิษฐ์สุดยอดก็ปกคลุมร่างกายของเขาในทันทีที่การตื่นขึ้นของทักษะปลุกเจ็ดแสงมีดเจ็ดเล่มช้าลง เขาวางแขนของเขาไว้ข้างหน้าปิดปีกทั้งสิบสองของเขาไว้ด้านหลังแล้วปะทะเข้ากับการตื่นขึ้นของทักษะปลุกเจ็ดแสงมีดเจ็ดเล่มกระแสวังวนเจ็ดธาตุขนาดใหญ่ล้อมรอบเร่ยเสียงไว้อย่างสมบูรณ์ส่งเทพเจ้าพิโรธนี้ขึ้นไปในอากาศโดยตรงถ้าไม่ใช่เพราะการปกป้องชุดเกราะของเทพพิโรธพลังทำลายล้างที่เกิดจากทักษะปลุกเจ็ดแสงมีดเจ็ดเล่มอย่างน้อยก็จะฉีกปีกของเขาบางส่วนถึงกระนั้นเนื่องจากการตอบสนองอย่างเร่งรีบของเขาเร่ยเซียงยังคงถูกกระแสวังวนขนาดใหญ่ยกขึ้นและพุ่งขึ้นไปกลางอากาศในขณะนี้ลูกศรที่สองของธนูเทพปีศาจในที่สุดก็มาถึงทันเวลาดังนั้นหลงเหนียนปิงจึงต้องใช้ทักษะปลุกเจ็ดแสงมีดเจ็ดเล่มเพื่อสับมันเป็นชิ้นๆครั้งนี้ ธนูเทพปีศาจใช้งานไม่ง่ายนัก หลังจากถูกตัดมันก็หายไปในช่องว่างทันที ในเวลาเดียวกันรอยแยกอวกาศจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นรอบตัวของหลงเหนียนปิงทำให้เขาไม่สามารถไล่ล่าเร่ยเสียงได้แต่ทว่าเพียงเพราะหลงเหนียนปิงไม่ไล่ตามเขาก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครโจมตีเร่ยเซียง เสียงคำรามเสียดหูดังมาจากที่ไกลๆและมันโจมตีเร่ยเซียงในทันที มีเสียงระเบิดดังขึ้นแรงมหาศาลผลักร่างของเร่ยเซียงทำให้เขากระเด็นไปไกลกว่า หนึ่งพัน เมตรในทันทีแม้จะได้รับการปกป้องจากชุดเกราะเทพพิโรธแต่ผลกระทบนี้ทำให้เร่ยเซียงรู้สึกวิงเวียนทางด้านขวาโจเว่ยซิงเก็บคันธนูยาวในชุดเกราะของเขาด้วยรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของเขา เจ้าคิดว่าใครไม่สามารถใช้ธนูและลูกศรได้ดีกว่าเจ้างั้นเหรอ ในตอนแรกเมื่อสวรรค์เปลี่ยนโลก สิ่งแรกที่เขาเรียนรู้คือคันธนูและลูกธนู และเขาก็เป็นนักแม่นธนูตัวจริง ในแง่ของทักษะการยิงธนูเทียนเหินตามหลังเขามาก เขาเป็นมืออาชีพในด้านนี้ รูปแบบการควบแน่นของร่างกาย จิตใจของโจเว่ยซิงอาศัยความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามของเขาในตอนนั้น เพื่อเอาชนะฝูงชนและกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ด้วยคำแนะนำของการตรวจจับทางจิตวิญญาณ ธนูยาวของเขาเปรียบเสมือนจรวดนำวิถี และเขาสามารถยิงมันได้ทุกที่ที่ต้องการ และในเวลาเดียวกันกับที่เร่ยเซียง ถูกยิง เทียนเหินก็เห็นรอยยิ้มที่มุ่งร้ายของหลงเหนียนปิง เทียนเหินตะคอกอย่างเย็นชาว่า แม้ว่ามีดเจ็ดเล่มของเจ้าจะมีคุณสมบัติเจ็ดประการ แต่คุณสมบัติเจ็ดประการของเจ้าที่มีน้ำแข็งและไฟเป็นแหล่งกำเนิดนั้นไม่สามารถรวมกันได้ แต่พวกมันเป็นเพียงการทับซ้อนกันชั่วคราว มีการใช้พลังจำนวนมาก ข้าจะรอดูว่ามันจะทนได้นานไหม หลังจากพูดสิ่งนี้ด้วยแสงสีเงินวาบบนร่างกายของเขา เขาได้ถอยกลับไปในช่องว่างแล้ว และเขาไม่ได้ต่อสู้กับหลงเหนียนปิงแบบตัวต่อตัว เมื่อมองดูร่างของเทียนเหินหายไป รัศมีของเร่ยเซียงก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งในระยะไกลหลงเหนียนปิงเลิกยิ้ม เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและหายไปจากจุดนั้น โดยใช้ความสามารถธาตุอวกาศเช่นเดียวกัน การปะทะกันครั้งแรกระหว่างทั้งสองฝ่ายจบลงที่นี่หลงเหนียนปิงล่าถอยเข้าไปในป่าใกล้เคียงแต่เร่ยเซียงและเทียนเหินก็ตามไม่ทันอีก ทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะคุยกันแล้ว และทั้งคู่ยังใช้เหตุผลแม้ว่าความแข็งแกร่งส่วนตัวของทุกคนจะแข็งแกร่งมาก แต่นี่คือการต่อสู้แบบทีม และไม่มีใครรู้ว่าจะมีคนมาสนับสนุนเมื่อใดในกรณีนี้ หากปราศจากความแน่นอนเราจะไม่สามารถออกไปต่อสู้โดยประมาทได้ มีดทำครัวทั้งเจ็ดเล่ม ถูกแยกออกจากกันอีกครั้ง และรัศมีบนร่างของหลงเหนียนปิงก็ไม่ชัดเจนในเวลานี้ เสียงกู่ฉินภูเขาและน้ำไหล ในระยะไกลดังมาอย่างเงียบๆไม่สะท้อนอีกต่อไป ซือ เย่หยินซือ และหลงเหนียนปิงล่าถอยเกือบพร้อมกัน จี้ตงและหลิวหยาน เข้าร่วมกองกำลังและเปลวไฟที่ปะทุนั้นรุนแรงมาก จนซือและเย่หยินซือไม่สามารถต้านทานได้ท้ายที่สุดแล้ว พลังป้องกันของซือมีจำกัด และยังคงยืดเยื้อเล็กน้อยในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว แต่อาศัยความแข็งแกร่งของเขาและเย่หยินซือ เล่นเพลงภูเขาสูงและน้ำไหลในขณะที่ปล่อยดาบร่องหน และเสียงกู่เฉิน ทั้งสองถอยกลับอย่างใจเย็น หลังจากได้รับแจ้งจากหัวอยู่ห้าวหลิวหยานและจี้ตง ก็ไม่ได้ไล่ตามและกลับไปที่ระยะใกล้ ของทางเดินสายกลาง ทางด้านขวาของอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัว นั่นคือด้านซ้ายของหกอาณาจักรเทพพวกเขาไม่ได้ปะทะกันต่อไปในเวลานี้ การปะทะอย่างใกล้ชิดครั้งแรกระหว่างทั้งสองฝ่ายสิ้นสุดลงที่นี่ นี่เป็นการโจมตีเบื้องต้นอย่างไม่ต้องสงสัย และไม่มีใครตั้งใจที่จะชนะการโจมตีนี้โดยสิ้นเชิง เทพทั้งหกพบว่าหลงเหนียนปิงมีพลังการต่อสู้ระดับราชาเทพ และการรวมมีดเจ็ดเล่มที่เรียกว่าการปลูกเจ็ดสีด้วยพลังระดับสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ในขณะที่อาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวพบว่าเย่หยินซือมีซือซึ่งเป็นคู่หูที่เหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายเปิดทีเด็ดบางอย่างสิ่งนี้จะทำให้เทพเจ้ามีความยำเกรงมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ในการต่อสู้ครั้งต่อไปของเทพเจ้าทั้งสิบสองในซากปรักหักพังของเทพเจ้าโบราณ ในอากาศเทพทั้งเจ็ดแห่งที่มองเห็นการต่อสู้มีความรู้สึกที่แตกต่างกัน อาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวไม่เป็นไร พวกเขากังวลมากที่สุดเกี่ยวกับความปลอดภัยของหลงเหนียนปิงก่อนหน้านี้ และพวกเขารู้สึกโล่งใจตามธรรมชาติที่เห็นเขาเลี้ยวมุมและบังคับให้คู่ต่อสู้ให้ถอยกลับ แต่ความรู้สึกของหกอาณาจักรแห่งพระเจ้านั้นแตกต่างกัน ในการโจมตีเบื้องต้นของทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวมีข้อได้เปรียบบางอย่างหลงเหนียนปิงสามารถบังคับคู่ต่อสู้ของเขาให้ถอยกลับได้แบบหนึ่งต่อสอง แต่จักรพรรดิเฉินและจักรพรรดิซือเห็นได้ชัดว่าต้องทนทุกข์ทรมานเล็กน้อย แม้ว่าสิ่งนี้จะไม่ได้กำหนดผลลัพธ์ แต่อย่างน้อยเมื่อพิจารณาจากการปะทะกันในตอนนี้ ประสิทธิภาพการต่อสู้โดยรวมของทั้งสองฝ่าย ควรอยู่ในระดับเดียวกันสิ่งนี้ทำให้ผู้ชมของอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหกประหลาดใจ อาณาจักรเทพหนึ่งเดียวสามารถแข่งขันกับอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหกในเวลาเดียวกัน และความแข็งแกร่งของเทพเจ้าในอาณาจักรเทพเจ้าโต้หลัวนั้น แข็งแกร่งมากยิ่งไปกว่านั้น ในบรรดาเทพแห่งอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวที่เฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกล ยังมีเทพระดับหนึ่งอีกจำนวนมาก ความแข็งแกร่งโดยรวมประเภทนี้ แข็งแกร่งกว่าอาณาจักรเทพใดๆในหกอาณาจักร แม้แต่ผู้คนในโลกแห่งอมตะ และเทพเจ้าที่เคยมั่นใจในฝ่ายตนเองมาก่อน ยังต้องยอมรับในเวลานี้ว่า ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งมาก เทพสมุทรถังซานกล้าที่จะเสนอหนึ่งต่อหก เขามีพละกำลังเพียงพอจริงๆ และจนถึงตอนนี้เทพสมุทรก็ยังไม่ได้ต่อสู้ ในขณะนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังสื่อสารกัน ในกระบวนการถอยในเวลาเดียวกัน อาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหก และราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหก สื่อสารผ่านจิตสำนึกแห่งสวรรค์ หลงเหนียนปิงนั้นมีพลังมากกว่าที่คาดการไว้มาก มีดทำครัวเจ็ดเล่มของเขานั้นแปลกประหลาดมาก มีดแต่ละเล่มดูเหมือนจะใกล้เคียงกับการมีอยู่ของสิ่งประดิษฐ์สุดยอด เมื่อรวมกันแล้ว พลังของพวกเขาเหนือกว่าสิ่งประดิษฐ์สุดธรรมดาทั่วไป ที่สำคัญกว่านั้น เขาเป็นผู้ควบคุม พลังเหล่านี้สมบูรณ์แบบมากตอนนี้ มันกลืนกินพลังของธนูเทพปีศาจของข้าแล้ว เทียนเหินพูดอย่างเศร้าหมองเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะข้าประมาทเล่ยเซียงกล่าว หากไม่เป็นเช่นนั้น แม้ว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์สุดยอด เขาก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรา หลงกงเว่ยพูดอย่างไม่เป็นทางการ เจ้าไม่ได้ประมาทแต่ประเมินศัตรูต่ำไปอันที่จริง ไม่ใช่แค่เจ้า แต่พวกเราทุกคนประเมินศัตรูต่ำไป เราทุกคนต่างเชื่อในจิตสำนึกว่า ไม่ควรมีโอกาสสำหรับการต่อสู้หนึ่งต่อหก ดังนั้นอย่าเพิ่งหมดหวังในตอนนี้ หากเจ้าใช้ก่อเทพพิโรธ ทันทีที่เจ้าเข้าร่วมพร้อมกับการปราบปรามสิ่งประดิษฐ์ขั้นสูง มันไม่ง่ายเลยสำหรับเขาที่จะปล่อยท่านั้น เรื่อยเสียงเงียบ ไหหลงกล่าวว่า จักรพรรดิฉิน ทำไมเจ้าถึงถอนตัวเร็วจัง ฝ่ายของเรากำลังจะทดสอบอีกฝ่าย ข้าเข้าร่วมกองกำลังกับเทพเจ้าแห่งความตาย และอีกฝ่ายไม่มีโอกาสอย่างแน่นอน เส้นทางของเราต้องเป็นประโยชน์ของเราเย่หยินซือกล่าวว่าเพราะเราได้รับความเดือดร้อนเล็กน้อยในทางเดินตรงกลาง หากเราไม่ถอนตัวข้าเกรงว่าเทพเจ้าทั้งสองที่ใช้เปลวไฟจากตรงกลางจะจัดการพวกเจ้าทันทีที่พวกเจ้าเคลื่อนไหว ในสถานการณ์สองต่อสี่เจ้าสามารถรับประกันได้ว่าจะยืนหยัดจนกว่าเราจะมาถึงโดยไม่มีความเสียหาย เย่หยินซือพูดถูกหลงกงเว่ยกล่าวตอนนี้เราเพิ่งปะทะกันอย่างไม่เป็นทางการ และเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะใช้กำลังเต็มที่ของเราแต่อย่างน้อย การปะทะกันในตอนนี้ทำให้เรารู้จักกันดีขึ้น และในเวลาเดียวกัน มันยังเพิ่มพูนความเข้าใจของเราอีกด้วย คำว่าเพิ่มพูนความเข้าใจระหว่างเรา มีความหมายอย่างชัดเจนสำหรับเย่หยินซือ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้ว่าจักรพรรดิฉินองค์นี้ มีคู่หูที่มีความเหมือนเดียวกัน ไหหลงกล่าวว่า แล้วเราควรทำอย่างไรต่อไป เราต้องการเปลี่ยนตำแหน่งหรือไม่ เรื่อยเสียงถ้าเจ้าทำไม่ได้ ก็ปล่อยให้หลงเนียนปิงเป็นของข้า ข้าไม่เชื่อว่ามีดทำครัวไม่กี่เล่มของเขา จะสกัดกั้นการโจมตีไม้เท้าสีทองของข้าได้ เรื่อยเสียงตะคอกอย่างเย็นชาว่าไม่จำเป็น แม้ว่าหลงเหนียนปิงจะป้องกันข้าและเทียนเหินได้ แต่เห็นได้ชัดว่าเขาแสดงไม้เด็ดมากกว่าเรา หากมันเกิดขึ้นอีกครั้ง เขาจะรู้ว่าอะไรเป็นความกดดัน พระเจ้าพี่โรธไม่ได้โกรธเพราะคำพูดของไหหลง แต่วิเคราะห์อย่างใจเย็น หลงกงเว่ยกล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตำแหน่งเย่หยินซือ จะยังคงเฝ้าดูคู่ต่อสู้และมองหาโอกาสที่จะทำลายบนพื้นผิว หน้าที่อาณาจักรเทพเจ้าโต้หลัว ข้าไม่คาดคิดว่าจักรพรรดิฉินจะมีผู้ช่วย นี่มันไม่ผิดกติกางั้นเหรอ จี้ตงพูดอย่างหดหู่ ถังซานกล่าวว่าซากปรักหักพังของเทพเจ้าโบราณทั้งหมดถูกปิดกั้นโดยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเรา ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้อีกฝ่ายยังสามารถอัญเชิญบุคคลนั้นได้ บุคคลนั้นเทียบเท่ากับสัตว์อัญเชิญไม่สามารถเรียกว่าผิดกติกายิ่งไปกว่านั้นเราก็มีความสามารถเหมือนกันอยู่เฮ้าการเตรียมการของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างหัวอยู่เฮ้าตอบว่าการจัดการทางขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วและข้ากำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งทางด้านขวามีเพียงพี่ชายโจเท่านั้นที่อ่อนแอและข้าต้องถามเทพเจ้าแห่งความเมตตาและเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายที่จะมาเปลี่ยนตำแหน่งกับข้าท่านไปทางขวา ถังซานกล่าวว่าดีมากรูปแบบหนึ่งต่อสามแซงทำเป็นว่าจะทะลุจากด้านขวาเพื่อทำให้พวกเขาสับสนเหนียนปิงเจ้าสบายดีไหม หลงเหนียนปิงกล่าวว่าความกดดันสูงไปหน่อยและสำหรับแผนสุดท้ายของเราข้าไม่สามารถใช้พลังมากเกินไปตกลง ข้าจะเปลี่ยนตัวกับเจ้าถังซานพูดโดยไม่รังเลจากนั้นลุกขึ้นจากฐานหลักทันทีและตรงไปที่หลงเหนียนปิงหลงเหนียนปิงรีบสำรองและเข้าร่วมกับเขาทันทีที่มีการเคลื่อนไหวใดๆที่ด้านข้างของพวกเขาด้านอื่นๆก็จะรู้สึกได้ทันทีแม้ว่าเย่หยินซือขึ้นเสียงที่โผล่ขึ้นมาจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาแต่พวกเขายังสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งได้นอกจากนี้ รัศมีของถังซานยังชัดเจนมากและเขามักจะอยู่ในจุดสนใจของอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ ข้าควรทำอย่างไร เย่หยินซือถามหลงกงเว่ยหลงกงเว่ยพูดด้วยเสียงทุ้มว่า ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเหมือนกันอย่าคิดว่าเป็นเพราะการใช้พลังของหลงเหนียนปิงมากเกินไป ทุกคนควรจัดการกับมันตามปกติเนื่องจากวิธีการต่อสู้ถูกเสนอโดยพวกเขาดังนั้นวิธีการปะทะกันสามทางนี้ไม่มีผล ง่ายๆเลยพวกเขาต้องมีเล่ห์เหลี่ยมอื่นแต่ทว่าเรามีเทพทั้งหกคอยหนุนหลังและภูมิหลังของเราก็ลึกล้ำกว่าพวกเขามาก ไม่ว่ายังไงเรากำลังรอให้พวกเขาใช้กลอุบายทั้งหมดของพวกเขาเมื่อกลอุบายทั้งหมดแค่นั้นการต่อสู้ครั้งนี้ก็จบลง ตกลง ราชาเทพเจ้าทั้งห้าตอบพร้อมกันหลงกงเว่ยเป็นกระดูกสันหลังของพวกเขาและคำพูดที่สงบของเขาทำให้พวกเขาสงบลงทันที เน้นความเสถียรและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน นี่คือกลยุทธ์ที่หกอาณาจักรพระเจ้าได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรก จงมั่นใจในตนเองและอย่าเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งในเวลาเดียวกันกับที่พวกเขาทำอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวก็เสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงความเร็วของหัวอยู่เฮ้านั้นเร็วมากและเขาก็ตรงไปที่ตรงกลางในเวลาเดียวกันร่างแยกออกจากเขาแต่ละคนหอบหายใจ และบินไปยังทิศทางที่ต่างกันในเวลาเดียวกัน ในหมู่พวกเขามีร่างที่กำลังมุ่งหน้าไปยังฐานหลักของเขาเย่เยินซือผู้ซึ่งเล่นกูฉินสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทันทีนี่คืออะไร กลยุทธ์ความสับสนงั้นเหรอเย่หยินซือสื่อสารกับสมาชิกในทีมของเขาทันทีผ่านความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาโดยเตือนพวกเขาว่าฝ่ายตรงข้ามใช้กลยุทธ์ที่สับสนและเทพเจ้าทางด้านขวาก็ปล่อยร่างหลายร่างออกมามันควรจะเป็นหัวอยู่ห้าวเทพเจ้าแห่งอารมณ์ซึ่งก็คือผู้นำของฝ่ายตรงข้าม ก่อนการเริ่มต้นของการต่อสู้พวกเขาทั้งหมดจะแนะนำกันและกันแต่แนะนำเพียงชื่อและตำแหน่งเท่านั้นและไม่ได้แนะนำจุดแข็งเฉพาะของพวกเขา เทพเจ้าแห่งอารมณ์คนนี้ไม่ง่ายเขาน่าจะมีวิธีตัดสินว่าเราอยู่ที่ไหนได้อย่างถูกต้องเล่ยเซียงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าก่อนหน้านี้เขาเสียเปรียบลูกศรอันทรงพลังของเทพเจ้าแห่งความแข็งแกร่งโจเว่ยเซียงสามารถควบคุมสนามรบได้เกือบทั้งหมด และมันเกิดขึ้นต่อหน้าเขาเมื่อเขาถูกควบคุมโดยหลงเหนียนปิงหากไม่มีคำแนะนำจากหัวอยู่เฮาเขาก็ทำอย่างนั้นไม่ได้เชื่อเถอะ ใช่เราต้องจัดการกับเขาก่อนหลงกงเว่ยพูดด้วยน้ำเสียงโท้มเย่หยินซือหลีตาเล็กน้อยเราก็เริ่มแสดงด้วยกันเถอะเมื่อพูดเขานั่งบนไหล่ของเซอและเปลี่ยนกู่ฉินในมือของเขาและเสียงกู่ฉินที่ดังและทรงพลังก็ดังขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ